ชุมชนบ้านห้วยหินดำ เป็นชุมชนชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยง ที่ได้อาศัยอยู่กินกับป่าธรรมชาติตลอดมา กลุ่มสตรีกะเหรี่ยงทอผ้าย้อมสีธรรมชาติ บ้านห้วยหินดำ ได้รับการถ่ายทอดการทอผ้ามาจากบรรพบุรุษ ผู้เฒ่าผู้แก่ จากแม่สู่ลูก สืบทอดกันมาจวบจนถึงทุกวันนี้ สามารถสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน จนสามารถพึ่งพาตนเองได้ และยังเป็นการทอผ้าเพื่อการอนุรักษ์วัฒนธรรม อันเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนชาวกะเหรี่ยง การย้อมสีผ้าทอกะเหรี่ยงบ้านห้วยหินดำ เป็นภูมิปัญญาการย้อมสีธรรมชาติ มาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษ โดยสีที่นำมาย้อม ส่วนมากได้มาจากเปลือกต้นไม้ แก่น ใบ ราก ดอก และผล ซึ่งในแต่ละส่วนจะให้สีที่แตกต่างกัน
อันนี้เราก็จะถากลงอย่างนี้
ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของพืชที่ให้สีและส่วนต่างๆที่นำมาใช้ในการย้อมผ้าทอ ต้นเปล้า เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก ผลัดใบ สูงประมาณ แปด เมตร เปลือกลำต้นเรียบ สีน้ำตาล กิ่งก้านค่อนข้างใหญ่ เปลือกนำมาย้อมผ้าจะได้สีแดง ต้นห้อม เป็นพืชล้มลุกมีความสูง ห้าสิบ เซนติเมตร ถึง หนึ่ง เมตร ลำต้นเป็นข้อปล้องคล้ายขาไก่ ใบมีลักษณะเป็นรูปไข่กลับ ใบสดนำมาใช้ย้อมผ้าจะได้สีฟ้า และลำต้นสดจะได้สีน้ำเงินเกือบดำ ต้นคุณทาเป็นไม้พุ่มเลื้อยสูง สามถึงหก เมตร ลำต้นเป็นปุ่มปม ผลคุณทาสดสามารถนำมาสกัดสีใช้สำหรับย้อมผ้า โดยจะได้สีม่วง เทา ดำ ต้นประดู่เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ มีความสูง สิบห้าถึงสามสิบ เมตร เปลือกลำต้นหนา เป็นสีน้ำตาลดำ แตกระแหงทั่วไป เปลือกชั้นในมีน้ำเลี้ยงสีแดง เปลือกประดู่ นำมาใช้ย้อมผ้า จะได้เป็นสีน้ำตาล ส่วนแก่นประดู่จะได้เป็นสีแดง การย้อมสีผ้าจากต้นประดู่ เราสามารถนำยางหรือเปลือกมาใช้ในการย้อม โดยการกระเทาะเปลือกนอกของลำต้นออกมา และจะมีน้ำยางของประดู่ติดออกมาด้วย
อันนี้เราก็จะถากลงอย่างนี้ อาสีมันอยู่แค่เปลือก อันนี้คือเยื่อไม้นะคะ พอถึงข้างในแล้วมันจะถึงเยื่อไม้นะ เนี่ยเยื่อไม้ก็สีมันไม่มีละ มันจะขาวขึ้นมาละ ถึงเยื่อ ต้นค่ะนี้เราจะใช้ย้อมจากขน แล้วก็ให้สีเทา ประดู่ก็จะให้สีน้ำตาล ถึงแม้ว่าจะเป็นสีน้ำตาลแต่ที่นี่เรา เราจะใช้คำว่าเป็นสีแดง สีแดง สัญลักษณ์ของคนกะเหรี่ยงก็คือผู้หญิงกะเหรี่ยงเนี่ย คือสีแดงเนี่ยชุดสีแดง
ฤดูกาลคือการให้สี อย่างเช่นประดู่เมื่อกี้ให้สีน้ำตาลใช่ไหมคะแต่ถามว่าฤดูกาลของเขาอ่ะ ถ้าเราย้อมฤดูกาลไม่เหมือนกันอ่ะสีก็จะไม่เหมือนกัน ใบไม้เราก็มาย้อมสีได้เปลือกไม้เราก็มาย้อมสีได้ ดินเราก็เอามาอ่าเป็นสีกระตุ้นได้เพราะฉะนั้น อ่าคนกับป่านะเนาะจะแยกกันไม่ได้
การเตรียมน้ำย้อม นำเปลือกที่ได้ไปต้มในน้ำร้อน และต้มเคี่ยวทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงเพื่อให้สีประดู่ซึมออกมาจากนั้นจึงกรองเอาเปลือกประดู่ออกเพื่อนำน้ำมาย้อมผ้าหรือเส้นฝ้าย การย้อมนำเส้นไหมหรือเส้นฝ้ายลงไปย้อมในน้ำเปลือกประดู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงในระหว่างการย้อมควรกลับเส้นไหมหรือเส้นฝ้ายบ่อยๆเพื่อให้สีติดทั่วถึงกัน จึงนำเส้นไหมหรือเส้นฝ้ายไปแช่ลงในน้ำด่างที่ได้จากการผสมน้ำเปล่ากับสารส้มเพื่อให้สีของเส้นไหมเสมอกันทั้งหมด แล้วจึงนำมาล้างออกด้วยน้ำสะอาดจนกระทั่งไม่มีสีตกออกมา นำไปผึ่งลมในที่ร่ม สีที่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเปลือกไม้และระยะเวลาในการย้อม
ตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวตัวสีประดู่เป็นตัวหลัก ของพืช แล้วเรามีตัวแดนมาตัวแดนมาก็มีตัว ตัวแดนของน้ำปูนแดง แล้วก็ น้ำด่านแล้วก็น้ำสารส้มแล้วเราก็ไปจุ่มอันนี้เพื่อประหยัดวัตถุดิบแล้วก็เวลาด้วยคือเราย้อมหนึ่งครั้งเราสามารถทำสีแดนออกมาได้สี่สีวันนี้ค่ะ
สารช่วยย้อมหรือตัวกระตุ้นสีเป็นสารที่ช่วยให้สีติดกับเส้นได้ดีขึ้นและเป็นเฉดสีธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงไปจากสีเดิม สารช่วยย้อมเคมีเช่นสารส้มจะช่วยจับยึดสีกับเส้นได้และช่วยให้สีสดสว่างขึ้นมักใช้กับการย้อมสีน้ำตาลเหลืองเขียว สารช่วยย้อมธรรมชาติหมายถึงสารประกอบน้ำหมักธรรมชาติที่ช่วยในการยึดสีและบางครั้งทำให้สีเปลี่ยนเช่นน้ำปูนใส น้ำด่าง น้ำโคลน และน้ำบาดาล
มาไม้เนาะอาจารย์อาจารย์นึกดัดเรียนตัวไหลไว้ตัว ยังไงก็ได้ คือพับตัวนี้มาพับยังไงก็ได้คือ แล้วมันจะออกมาเป็นลาย ที่เราลายมหัศจรรย์นะคะ
อยากให้ทุกคนรักต้นไม้และดูแลต้นไม้ให้ดีค่ะ บ้านเราจะได้มีความสดชื่นและร่มเย็นขึ้นค่ะ ประโยชน์ต้นไม้ในวันนี้ก็ขอเสนอเป็นต้นเป้านะ
ได้ความรู้ใหม่ใหม่ว่าต้นไม้สามารถย้อมสีผ้าได้
นี่คือกระเป๋าของหนูค่ะ หนูจะเอาไปอวดเพื่อนที่โรงเรียนค่ะ
และนี่ก็คือกระเป๋าของหนูค่ะ หนูจะเอากลับบ้านไปอวดพ่อแม่ค่ะ
การย้อมผ้าจากสีธรรมชาติของกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยง บ้านห้วยหินดำ ได้สะท้อนวิถีชีวิต วัฒนธรรมของชุมชน ที่ได้อาศัยองค์ความรู้และภูมิปัญญา ที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษ สืบทอดต่อกันมา จนกลายเป็นมรดกล้ำค่าแห่งภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่ได้ถูกรังสรรค์เป็นชิ้นงานผ้าทอ ศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านอันงดงามสามารถสร้างรายได้ สร้างอาชีพให้แก่ชุมชนอย่างยั่งยืนในปัจจุบัน และได้ต่อยอดเป็นอุตสาหกรรมชุมชน สู่ระดับสากล ที่ยังคงรักษาอัตลักษณ์ของชุมชนกะเหรี่ยง ได้อย่างสอดคล้องร่วมสมัย การย้อมผ้าทอจากสีธรรมชาติ ไม่ใช่เป็นเพียงมรดกของกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงเท่านั้น แต่ยังเป็นมรดกของชาติ และมรดกทางวัฒนธรรมของโลก ที่ทุกคนควรหวงแหน และร่วมกันอนุรักษ์สืบสานให้คงอยู่ตลอดไป
โอช่วงราชา
ก็ช่วงราชายเราเบอร์เกอร์เล่าเลยเที่ยวค่ะ
เปิดมือก็เล่าเลิกเดียวค่ะ สวัสดีค่ะอ่าหมู่บ้านห้วยดำนะคะ อ่าเริ่มแรกเราทำความรู้จักกับเรื่องผ้าการนุ่มผมเนาะ อ่าส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้ แต่ณปัจจุบันตอนนี้เราทำเป็นดีไซน์อ่าคนสมัยใหม่เนาะอาจจะเป็นคนเมืองที่ชอบแบบไม่ชอบเหมือนเราเขาจะชอบแบบนี้ณปัจจุบันตอนนี้เรามีดีไซน์ใหม่เหมือนกันก็จะมีทางอาจารย์เขาเรียกอาจารย์ช้างเขามาสนับสนุนให้เราแล้วก็ออกดีไซน์ให้พวกเรา ผ้าตรงนี้ก็เกิดมาจากพวกเราที่พวกเราทำแต่อาจารย์อาจจะไป ดีไซน์ออกมาเป็นแบบนี้แบบสมัย อาจจะเป็นของไอ้ฝรั่งก็ใส่ได้ ญี่ปุ่นก็ใส่ได้ คนไทยใส่ได้ ไม่ใช่ว่าเฉพาะก็กะเหรี่ยงใส่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นทุกชนเผ่าทุกภาษาก็ใส่ได้ ถ้าท่านไหนสนใจ อ่าเห็นว่าดี แล้วก็ อ่ามาชมที่หมู่บ้านห้วยหินดำได้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นของแอร์แอร์แฟชั่นแฟชั่นดารา ดาราก็ใส่ได้ ไม่ใช่ดาราก็ใส่ได้ แล้วก็จะมีณปัจจุบันตอนนี้เราก็พอดีอาจารย์เขาก็มาอ่าอบรมให้เรา เราก็จะทำในในรูปแบบของการมัดย้อม ที่ผ่านมายังไม่มีการมัดย้อมณปัจจุบันตอนนี้เราจะเพิ่มอ่าลวดลายทักษะดีไซน์ให้มีเยอะขึ้น ก็แต่ก่อนก็แต่ก่อนจะมีกระเป๋าแบบนี้ไม่มีนะคะ ก็แบบนี้เราก็มาเปลี่ยนเป็นกระเป๋าแบบนี้ สมัยก่อนจะเป็นกระเป๋าแบบนี้ แต่กระเป๋าแบบนี้ก็จริงแต่เราไม่มีกระดุม แต่ทีนี้เราก็เพิ่มกระดุมเพื่อให้ดูให้มันสวยงามเพื่อให้มันเข้ากับสมัยปัจจุบัน ถ้าท่านไหนสนใจผ้าย้อมสีธรรมชาติหมู่บ้านกะเหรี่ยงก็เชิญได้นะคะ ขอบคุณค่ะ